วันอาทิตย์ที่ สิบสอง มกราคมเพิ่งตื่นตอน สี่โมงเย็น <laughs> แล้ว หน้าบวม <laughs> นอนเยอะ ยังไม่ได้กินข้าว เพราะฉะนั้นจะทำอะไรกินดี ยังไม่รู้ หุ่นตอนนี้หลังจาก <coughs> วันที่ สิบแปด ธันวา น้ำหนักคือ สอง โล เราก็สามารถดูได้ว่าหน้าเราบวมมากแค่ไหน นี่ไง นี่ ปิ้ง <laughs> หน้าบวมขึ้น เพราะว่านอนเยอะ <laughs> ผมมันไม่ได้ตัด <laughs> เดี๋ยวเราจะไปทำข้าวแล้ว <laughs> ชอบหน้าตอนตัวเองเพิ่งตื่นมา เพราะมันจะบวมๆ อืม นี่ เดี๋ยวต้องให้ที่บ้านดู ที่บ้านดูว่า เป็นยังไง นี่คือหุ่น ตอนนี้ <laughs> โอ้ไม่มีอะไรจะอ้วนขึ้น ซึ่งอันนี้คือ ของขวัญ โอเค ก็ตอนนี้เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคมน้ำหนักอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด วันนี้น่าจะประมาณ สี่สิบเจ็ดจุดสี่ ขีด <laughs> ไปแล้ว ทำกับข้าวแล้วหิว โอไฮโอโกไซมัส วงเล็บตอนห้าโมงเย็น